ปัญหาแหล่งน้ำสาธารณะเน่าเสียและถูกร้องเรียนว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับและด้วยเหตุนี้ท่ามกลางการพยายามควบคุมและเอาผิดโรงงานที่กระทำผิดตามการร้องเรียน ล่าสุดกรมโรงงานอุตสาหกรรมกำหนด 3 มาตรการป้องกันการปล่อยน้ำเสียพร้อมทั้งเปิดเผยชื่อ 5 จังหวัดที่ระบายน้ำเสียออกจากโรงงานสูงสุด คุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายละเอียดครับ
อุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพน้ำเหล่านี้เป็นหนึ่งในเครื่องมือปฏิบัติงานของชุด DIW ทีมของกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเป็นเครื่องมือเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวัดคุณภาพและรายงานผลคุณภาพตามแหล่งน้ำสาธารณะหรือจุดที่พบน้ำเสียเพื่อวัดคุณภาพน้ำ
อันนี้คือน้ำเสียค่ะ ที่ผ่านระบบบำบัด เราก็เอาลองมาเช็คดู
นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่นำน้ำจากบ่อบำบัดของโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งจากห้องแลบมาทดลองตรวจหาค่าของแข็งละลายในน้ำซึ่งเป็นหนึ่งใน3ค่าของการวัดน้ำเสียและไม่พบว่าเกินค่ามาตรฐาน
อันนี้คุณภาพโอเคค่ะ สามารถปล่อยออกได้
ปล่อยทิ้งสู่
ปล่อยทิ้ง
สิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
และนี่เป็นหนึ่งในทีมเคลื่อนที่เร็วที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมคาดหวังว่าจะสามารถนำไปตรวจวัดค่าคุณภาพน้ำได้ทันทีที่พบน้ำเสียและเป็นฐานข้อมูลนำมาตรวจสอบว่าน้ำเสียนั้นเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่รับผิดชอบหรือไม่ โดยล่าสุดกรณีน้ำเสียในแม่น้ำป่าสักจนทำให้ปลากระชังตายเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ถูกนำไปตรวจสอบเช่นเดียวกัน
แต่เมื่อเราไปดูต้นน้ำเนี่ยก็จะมีโรงงานอยู่ประมาณ3โรงนะครับในโรงงาน3โรงตรงนั้นเนี่ยโรงงานหนึ่งเนี่ยก็เรามี online monitoring เดี๋ยวลงไปดูในชั้นล่างเนี่ยครับสถิติในช่วงที่เกิดปลาตายนั้นเนี่ยก่อนหน้าวันเกิดปลาตายเนี่ยก็ไม่พบว่าโรงงานปล่อยน้ำเสียเกินค่าที่เรากำหนดไว้เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าสาเหตุที่ปลาตายตรงจุดนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมาจากตัวโรงงานนั้นแล้วเราก็อยากไปดูอีกโรงงานหนึ่งซึ่งอยู่เหนือต่อไปว่าโรงงานนี้มีน้ำปล่อยหรือเปล่าแล้วก็ปรากฏว่าโรงงานนั้นเนี่ยเป็นโรงงานที่เราไม่อนุญาตให้มีการระบายน้ำออกแต่อนุญาตให้ใช้น้ำในการเกษตรซึ่งเราจะไปใช้รดน้ำต้นไม้ตรงจุดอื่น
ไม่เพียงเท่านั้นกรมโรงงานอุตสาหกรรมยังเปิดเผยมาตรการล่าสุดเพื่อแก้ปัญหาน้ำเสียที่พบว่ามีการร้องเรียนมากอยู่ในขณะนี้ มาตรการแรกควบคุมการระบายน้ำทิ้งออกนอกโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งมีโรงงานประเภท 3 ที่อยู่นอกการนิคมและอยู่ในการควบคุมของกรมโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด 77,547 โรง แต่เป็นโรงงานที่มีน้ำเสีย 34,326 โรงขณะนี้อยู่ในการติดตามแล้ว 5,860 โรง มาตรการที่ 2 คือติดตั้งอุปกรณ์ส่งสัญญาณตรวจจับน้ำเสียจากระบบน้ำทิ้งของโรงงานที่มีมากกว่า 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ส่งผลให้กรมทราบ โดยกรมมีระบบออนไลน์ติดตามผลตลอด 24 ชั่วโมงจากทุกโรงงานทั่วประเทศ
ถ้าจุดสีเขียวๆที่เห็นเนี่ยเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่แสดงว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมีค่าที่น้ำทิ้งออกนอกโรงงานเกินมาตรฐานที่กรมโรงงานหรือกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดไว้นะครับถ้าเกินปั๊บเนี่ยก็ทางทีมงานของเราเนี่ยก็จะโทรเข้าไปตรวจสอบกับกรมกับโรงงานนั้นๆว่ามีปัญหาด้วยทางเทคนิคอะไรอย่างไรให้เขารีบทำงานปรับปรุงแก้ไขนะครับเพราะว่าอาจจะเกินเล็กๆน้อยๆบางชั่วโมงถ้าเกินต่อเนื่องเราก็จะส่งทีมงานไปดึงตัวอย่างน้ำเพื่อเข้าห้องปฏิบัติการนะครับเพื่อจะดูว่าค่าน้ำตรงจุดนั้นเนี่ยมันเกินหรือไม่อย่างไรถ้าเกินแล้วก็จะดำเนินคดีหรือสั่งปรับปรุงให้เขามีการปรับปรุงแก้ไขต่อไป
มาตรการที่ 3 คือกำหนดให้โรงงานที่มีน้ำเสียตั้งแต่ 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โรงงานที่มีสารโลหะหนัก โรงงานที่มีค่ามลพิษสูง ต้องมีบุคลากรด้านสิ่งแวดล้อมประจำโรงงาน ขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว 1,500 โรง ไม่เพียงเท่านั้นผลการสุ่มตรวจยังพบ 5 จังหวัดที่ระบายน้ำเสียออกจากโรงงานสูงสุด คือสมุทรปราการ สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา ระยองและนครปฐม ซึ่งในความเป็นจริงมีโรงงานที่มีจำนวนมากกว่าตัวเลขนี้แต่นี่เป็นเพียงการสุ่มตรวจเท่านั้น ส่วนประเภทกิจการโรงงานที่ระบายน้ำเสียออกจากโรงงานสูงสุด คือโรงงานบำบัดน้ำเสียรวม โรงงานฟอกย้อม โรงงานผลิตเยื่อกระดาษ โรงงานยางสังเคราะห์ และโรงงานผลิตเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์น้ำ อย่างไรก็ตามการร้องเรียนน้ำเสียในแหล่งน้ำสาธารณะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ซึ่งบางแห่งเกินกว่าที่ชาวบ้านทั่วไปจะทราบได้ว่าเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือไม่ การตรวจสอบและให้ข้อมูลต่อผู้เดือดร้อนได้ทัน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหา จึงนับเป็นความท้าทายของการปฏิบัติงานอย่างยิ่ง มนตรีอุดมพงษ์ข่าว 3 มิติรายงาน